สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้มยำปลานะคะ ต้มยำปลายี่สก นะคะ ต้มยำปลาแล้วกัน พูดเดี๋ยวพูดไม่ถูก มีไข่ด้วยนะคะ ลวกน้ำแล้ว นี่รอให้น้ำก็เดือดนะคะ เครื่องไม่ครบแล้วค่ะ ฝนตก แล้วเราใส่น้ำมะนาว นี่ค่ะน้ำมะนาว เราใส่ผักชีฝรั่ง นี่นะคะ ค้นในตู้เย็นจนหมดเลย เมื่อเช้าฝนตกออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ มีอะไรก็ต้มแบบนั้นนะคะ อืม ใส่น้ำมะนาวค่ะ นี่น้ำมะนาว คั้นเอง คั้นสดๆ ค่ะ ให้น้ำเดือดก่อน นะคะ น้ำเดือดค่ะ แล้วค่อยใส่ปลาไม่จะเหม็นคาว เช้านั่งทำปลานะคะ มือไม้พอง โดน เสียบไปในนี้นะคะ ในนิ้วเลย ทำซะเยอะเลยปลา อืม งานบ้านนี่ทำไมมันถึงนานนาน นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มให้น้ำเดือดนะคะ เดือดเสร็จปุ๊บก็เอาปลาใส่ เพราะว่าเครื่องในนี้เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปให้มีนะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แล้วเราไม่ใช้น้ำมะขาม เอ่อ มะขามเปียกเราใช้น้ำมะนาวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาไปนะคะ ค่ะ อันนี้นะรอน้ำเดือดก่อนนะ แล้วก็ใส่เนี่ยเอาปลานี่จะเป็นไข่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไข่ ต้มยำปลาแซ่บๆอีหลีเลยจ้า ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ปลาไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยจ้า ปลามีไข่ มีไข่นะคะ มีไข่ค่ะ เราก็ใส่ผักเยอะๆ นี่ นะคะ ใส่ลงไป อันนี้ต้ม ต้มยำนะคะนะ ต้มยำน้ำมะนาวนะคะ ต้มยำปลายี่สกน้ำมะนาวนะคะ ให้มีรสเปรี้ยวหน่อยค่ะ เครื่องไปครบก็ทำได้ ปรุงรสให้มันแซ่บหนอ ใส่ผักชี ฝรั่งลงไป ค้นหมดตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ล้างตู้เย็นแล้ว ตอนนี้ก็คือการที่เราจะ ซื้อของใหม่นะคะ ให้หมดไป นี่นะคะ เราก็ชิมดูว่าอร่อยไหม แต่ปลาเราทำถ้าทำอย่างดีนะปลาลวกลวกน้ำก่อนดีนะคะต้มน้ำแล้วเอาปลาลงไปคาวมันจะไม่ไม่เหม็นนะคะไม่มีคาว สุดยอด สุดยอดของข้าพเจ้าแล้วจ้า เติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อย น้ำปลาไม่เค็ม ค่ะ แล้วก็ ชอบเปรี้ยวใช่ไหมเติมน้ำมะนาวนะคะนี่น้ำมะนาว เติมลงไป พอแล้ว นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วนะ นี่อยากกินเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปนะจ๊ะ พริกป่นลงไปค่ะ เดี๋ยวหากระบวยตักดีกว่าบวยใหญ่ๆ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มพริกป่นไปอีกนิดนะคะจะได้มีความรสชาติอร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนนะคะ ปิดแก๊สได้เลยจ้า นี่นะคะ นี่นี่ เราก็ตักนี่นะคะจะหัวหอมเราจะใช้หัวหอมใหญ่ๆใส่ลงไปในถ้วยนี้นะคะ นี่นะคะมีพริก นี่เอาไข่นะคะช่วงไข่ อันนี้คือหัว นะคะ หัวปลา หัวปลา อันนี้เราจะเอาไข่นะคะ ไข่มันก็ออกมาจากตัวนี่แหละ ไข่มันจะละลายไปหมดแล้ว มันออกมาจากท้อง ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ เพิ่มรสชาติอีกนิดหนึ่งนะคะคนกินเขาบอกว่าชอบเผ็ดๆนี่ค่ะ เราก็เติมตรงนี้แหละค่ะพอ ให้ดูมีสีสันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เราไม่ได้เติมอะไรมากนะคะ เพราะว่าเครื่องไม่ครบก็ทำได้นะคะ ต้มยำปลายี่สกนะคะ น้ำมะนาวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ